สวัสดีครับมันอยู่ในเกม FC mobile นะครับ วันนี้ก็มารีวิวครับสามประสานนะครับ ก็ถือว่านะครับ จัดมาก็ถือว่าลงตัวดีนะครับ ก็จะมีรูท GULLID นะครับรอยคีนแล้วก็ ZIDANE นะครับ ZIDANE ก็จะเป็นร่างนี้เลยนะครับ เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ไอคอนนะครับ พิสเบตนะครับ บางทีก็อ่านไม่ถูกเหมือนกันนะครับ นี่ก็ถือว่านะครับเป็นสามประสานที่ถือว่าเอามาแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ในระบบนะครับ สี่ นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow นะครับ ก็จะเป็นนะครับตัวนะครับสามประสานที่ทำงานด้วยกันนะครับ คือรูท GULLID นะครับ ที่ผมเอามาใช้งานนะครับ คือคุณสมบัตินะครับ ทุกอย่างครับดีมากๆนะครับ อ่าเห็นนะครับเป็น บุกนะครับ เกมบุกสูงนะครับ เกมรับต่ำนะครับ แต่ที่จริงนะครับ มาช่วยเกมรับได้ดีมากนะครับ สามารถบีบไล่ต่างๆนะครับ แล้วก็จบสกอร์นะครับ นอกจากจบนะครับ คือมี การจ่ายบอลที่ดีมากๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ ผมยกให้เป็นนะครับ เบอร์หนึ่งในตอนนี้นะครับ ที่เป็นนะครับ ตำแหน่งนะครับมิดฟิลด์นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ คือตอนแรกนะครับ เอามาใช้งานก็ เหมือนจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หลังจากนะครับที่ปรับแผนนะครับ มาใช้เป็นระบบนี้นะครับ คือ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่มันสามารถนะครับจ่าย killer pass นะครับ แทง assist ได้นะครับ ให้เพื่อนนะครับ ไปจบสกอร์ได้นะครับ คือเป็นกองกลางนะครับตัวรับที่มีความสามารถนะครับ คือค่าเกมรับสูงนะครับ แต่มีค่าการส่งบอลที่ดีมากๆนะครับ บางครั้งนะครับคือจ่ายบอลทะลุนะครับ ให้เพื่อนไปจบได้นะครับ นี่ครับมีความสามารถ playmaker นะครับ มันมันต่างๆนะครับ ต่างจากตัวอื่นนะครับ ก็ระบบมันถือว่านะครับอ่าสามารถเอามาเล่นประสานกันนะครับ แล้วตัวนะครับ ZIDANE นะครับที่ผมทำก็อัพนะครับ การรับรู้นะครับ เน้นแบบอ่าเหมือนตัวนะครับรุด GULLID นะครับ แต่ก็เป็นตัวที่ อ่าความเร็วอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่านะครับมีมีสมดุลนะครับ balance มันดีมากนะครับ ถ้าจบสกอร์นะครับ คือจบสกอร์ได้ดีนะครับ จุดเด่นคือการส่งบอลนะครับ แล้วก็ vision นะครับที่ เขาเรียกว่าเป็นมุมมองนะครับ ในการส่งบอลนะครับ มันดีมากๆนะครับ คือจ่ายได้แบบเหนือชั้นดีนะครับ ความสามารถนะครับ เยอะมากๆนะครับ ถ้าเอาไปเล่นนะครับ พวก head to head หรือว่าโหมดที่ทำการควบคุมด้วยตัวเองนะครับ คือทำงานดีนะครับอ่า มันจะนะครับ เอ ไอ ดีนะครับ ควบคุมได้ดีมากๆนะครับ อันนี้นะครับ ถ้า skill นะครับมีแบบหลากหลายนะครับ แทบจะมีทุกอย่างนะครับ นอกจากตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับอ่าแบ็คแฮมนะครับที่จะมีแบบท่า skill เยอะๆแบบนี้นะครับ ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอามานะครับ เล่นแบบสามประสานแล้วมันทำงานได้ดีนะครับ ก็ถือว่านะครับซีดานแล้วก็รูทกุเลตนะครับ เป็นเท้าห้าห้านะครับทำงานได้ดี อันนี้ก็ถือว่านะครับสามห้านะครับ อาจจะไม่สุดแต่จ่ายบอลดีนะครับสามตัวนะครับ คือมาทำงานด้วยกันนะครับ ก็ถือว่านะครับเล่นสนุกนะครับ ก็โหมดที่ใช้งานนะครับ ก็จะเป็น Manager นะครับ นี้นะครับที่ผมเอาไปทดสอบนะครับ ทดสอบหลายรอบนะครับ คือเริ่มปรับนะครับ ผมก็พยายามหาตัวผู้เล่นนะครับ ที่จะเอาเข้ากับระบบนะครับ คือตัวนะครับรูทกุลิตนะครับ มันเป็นตัวที่เอาไว้ยืนนะครับหนึ่งตัวแล้วนะครับ แล้วก็มีรอยคีนนะครับ คือมันทำงานนะครับ มันดีนะ แต่ว่าช่วงแรก ๆ มันยังไม่ดีนะเอาไปยืนนะครับ แล้วก็ใช้นะครับลูก้าโมดิกนะครับ ก็โมดิกแบบตัวนี้นะครับ คือยังเอาไปใช้งานนะครับ ยังไม่สุดนะครับ แต่หลังจากนะครับลองทดสอบนะครับ ซื้อซีดานมานะครับ มันทำให้นะครับ เกมเปลี่ยนไปนะครับ มาดูกันนะครับว่าการทำงานนะครับสามประสานแดนกลางนะครับ มันทำงานได้ดีขนาดไหนนี่ครับซีดานนะครับ เหมือนจะไม่ได้บีบไล่มากนะครับ แต่ก็สามารถแย่งบอลได้นะครับก็นี่นะครับ ตัวลุกนะครับ โดนออกมานะครับซีดานนะครับ บีบจังหวะนะครับ อาจจะเรื่อง tackle นะครับ อาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ balance มันดีนะครับ ก็โดนบีบมานะครับ คือออกบอลนะครับ แบบสั้นๆนะครับ ไม่ค่อยไหวเลยนะครับ โดนคู่แข่งบีบนะครับ แต่นี่นะครับสามประสานนะครับ ยังทำงานนะครับ ยังยืนนะครับ ยืนตำแหน่งนะครับ นี่นะครับ ตัวรูทนะครับจะมานะครับ มาประคองนะเวลาเซตบอลกันนะครับ นี่นะครับ เติมแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนะครับ จะเซตบอลตรงนี้นะครับ ก็จะมีซีดานนะครับ ยืนต่ำกว่าตัวรูทกุลีดอีกนะครับ คือการประสานงานนะครับ ตัวมันจะประคองได้นะครับซีดานนะก็จะมีความสามารถแบบพวก playmaker นะครับ แต่จะมีนะครับเรื่องพละกำลังแล้วก็ส่วนสูงที่ดีมากๆนะครับ การออกบอลนะจะดีนะครับ อันนี้นะครับโดนแบบจ่ายบอลทะลุแบบนี้เรื่อยๆนะครับ อันตรายอยู่นะครับ นะครับมานะครับ ซีดานมาแล้วนะครับ นะครับจ่ายแบบต่างครับรอยคีนก็ ถือว่านะครับตัวถึกทนนะครับ แต่เวลาจ่ายบอลนะครับ หนักๆจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่นี้ครับได้โอกาสนะครับแป๊บเดียวนะครับ คือจะ ทำงานด้วยกันนะครับครองบอลนะครับ ตัวหลักๆนะครับคือตัวรอยคีนจะ ทำการนะครับจะเน้นเกมรับหน่อยนะครับ ส่วนรูทนะครับ จะเติมนะครับ แต่ก็มีพละกำลังวิ่งนะครับ เติมได้นะครับนี่นะครับ จ่ายบอลไปแต่ว่าโดนแย่งไปได้นะครับ นี่ครับรอยคีนนะครับจะเป็นตัวนะครับ เก็บบอลเก็บขวดนะครับพื้นที่ต่างๆนะครับ นะครับลงมานะครับเอาบอลไปอีกแล้วนะครับ จ่ายทะลุนะครับซีดานก็จ่ายไปให้ตัวฟานเปอร์ซี่นะครับ กองหน้านะครับเหมือนจะรับบอลไม่ค่อยได้เลยนะครับ ในแมตช์นี้นะครับ นี่นะครับแดนกลางครับทำงานหนักนะครับนี่ครับ แป๊บเดียวนะครับซีดานนะครับแย่งบอลมาได้นะครับสามารถสกัดได้นะครับ นี่นะครับ คือกองหน้านะครับเท้าห้าห้าก็จะแบบนี้นะครับ ไม่น่านะว่าจะเป็นยิงได้นะครับแบบนั้นนะครับ ดูจังหวะในการจบนะครับ รูทนะครับ จ่ายเข้ามานะครับนี่ครับยิงได้แบบนี้เลยนะครับ คือการประสานงานนะครับแดนกลางแบบนี้ก็ถือว่านะครับ เล่นได้ดีนะครับ นี่นะครับจะประคองนะครับตัวจะวิ่งวิ่งหน่อยนะครับ รูทจะวิ่งนะครับขึ้นลงขึ้นลงนะครับ นี่นะครับ อาจจะเล่นลำบากหน่อยนะครับ เซตบอลเซตระบบนะครับ แต่ว่านี่นะครับจะ มาประคองนะครับ แดนกลางสามตัวนะครับคือพลังงานสุดยอดมากนะครับ นี่ครับ รอยคีนจะเป็น holding control นะครับ นี่ครับเซตระบบนะครับ แบบทีละเล็กทีละน้อยนะครับนี่ครับ ปล่อยจังหวะก็ตัวรุกนะครับทำงานได้นะครับ คือต่างมากนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เน้นนะครับนี่ครับทะลุมาแล้วนะครับ ตัวรุกนะครับเป็น ซี เอ็ม นะครับจบสกอร์เลยนะครับ ก็สามตัวนะครับทำงานประสานกันก็ถือว่านะครับ ทำได้ดีนะครับสำหรับนะครับใครที่มีตัวรูทนะครับ อยากได้ตัวอื่นมาประคองนะครับ สามารถเอาตัวนะครับรอยคีนมาได้นะครับ เป็นกลางรับนะครับ ค่าเกมรับจะสูงนะครับ แต่ถ้า การยืนตำแหน่งนะครับ บางทีนะครับ มันก็จะยืนนะครับ ในตำแหน่งตรงกลางเลยนะครับ อาจจะไม่วิ่งไปทั่วสนามนะครับ ถ้าเขาจ่ายบอล ไม่มาตรงกลางนะครับ คือไม่ตรงที่ตำแหน่งเขาอยู่นะครับ เขาก็อาจจะสกัดให้ไม่ได้นะครับ นี่ครับรุด GULLID นะครับ คือทำงานได้ดีนะครับ จ่ายบอลนะครับสิบ สิบ แอสซิสต์สองนะครับ นะครับ การทำงานนะครับ รอยคีนนะครับ คือนะครับ จ่ายบอลนะครับหกเข้าหกนะครับ ZIDANE นะครับ มีนะครับ จ่ายบอลแบบนี้นะครับ แล้วก็มีส่วนกับเกมนะครับ มีตัดบอลตัดอะไรนะครับ อ่านจังหวะดักบอลนะครับทำเกมนะครับ แต่ คือจะไม่ขึ้นนะครับ แบบสูงๆแบบดันๆแบบเต็มที่นะครับ แต่จะขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ประคองจังหวะได้ดีมากนะครับ อันนี้ก็ เป็นอีกสามประสานนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ถ้าใคร อยากไซส์แบบนี้ก็ถือว่านะครับ balance ดีนะครับ อันนี้ก็เอามาทดสอบรีวิวนะครับ วันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ